รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางแห่งความสุขกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ จังหวัดระยอง ยังมีมุมมองที่น่าค้นหา เส้นทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า อาหารและวัตถุดิบท้องถิ่น สวนผลไม้นานาชนิด และวิถีชีวิตของชาวภาคตะวันออก สัมผัสความสุขมุมมองใหม่ และออกเดินทางไปกับเรา at My Way ทางสายสุขปี สอง
วันนี้ครับเราจะพาไปเที่ยวชุมชนคนมาบตาพุดกันครับ ชมวิถีชาวเลที่กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านตะกวน กินอาหารทะเลสดอร่อยที่หาดสุชาดากับร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดและปิดท้ายชมสวนพุทราบนพื้นทราย ที่สวนพุทราบ้านคุณปู่ครับ ทั้งหมดนี้ครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมาบตาพุดอยู่ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเพียง สอง กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองไม่เกิน สาม กิโลเมตรครับ สวัสดีครับ at My Way ทางสายสุขปี สอง มาแล้วครับ รายการที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนครับ ออกเดินทางไปสัมผัส หนึ่ง วันแห่งความสุขในจังหวัดระยอง ด้วยคอนเซปต์หล่อๆ เท่ๆ สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องมีหัวใจรักชุมชนและสิ่งแวดล้อมครับ ทุกคนครับถ้าพูดถึงมาบตาพุดทุกคนจะนึกถึงอะไรครับ ผมเชื่อว่าคำตอบแรกๆ น่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ แต่ใครจะรู้ครับว่าที่มาบตาพุดแห่งนี้ พื้นที่ที่แวดล้อมไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมครับ จะมีเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชนด้วย และเป็นวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงระหว่างทะเล และสวนผลไม้บนพื้นทรายครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนครับมาสัมผัสมุมมองใหม่ที่มาบตาพุดแห่งนี้กันครับ กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านตะกวนอยู่ที่หาดสุชาดาครับ ใช้ทางหลวงแผ่นดิน สามหกสาม จากปากทางสี่แยกมาบตาพุดลงมา ใช้ถนนมาบตาพุดหาดทรายทอง เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรอกยายชา เลี้ยวขวาเข้าซอยเนินพระเจ็ด กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านตะกวนจะอยู่ทางขวามือครับ สำหรับใครที่มามาบตาพุดครับและยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดีครับเขามีป้ายนี่ครับบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวในมาบตาพุดครับมีที่ไหนบ้างครับ เยอะแยะมากมายจริงๆมีทั้งสวนผลไม้ครับ สวนลุงทวน สวนคุณอานนท์สวนตาล้ำโอ้โหมีหอศิลป์มีหลายอย่างมากๆครับ สามารถมาเริ่มตรงนี้ได้แล้วมาดูได้ ที่แรกที่ผมจะพาไปครับ เป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านครับ เป็นเกี่ยวกับชาวประมงบอกแล้วว่าบริเวณนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบริเวณของโรงงานอุตสาหกรรมครับ แต่เราก็สามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงได้เช่นเดียวกันครับ ชาวประมงที่นี่ครับสืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษครับกับกลุ่มประมงพื้นบ้านที่มีชื่อว่ากลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านตะกวนครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ศรีนวลครับพี่ศรีนวลสวัสดีครับ
ครับผม
พี่ศรีนวลเป็นประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านตะกวน
ครับผม
พี่ศรีนวลครับเมื่อกี้ผมเห็นว่าที่แห่งนี้ครับเป็นการทำประมงกันมาอย่างยาวนานและ
ครับ ครับผม
ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลย
ครับ
นานหรือยังครับ
ก่อนที่ผมจะเกิดรุ่นปู่ย่าตายาย เราทำประมงพื้นบ้านมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยครับ
ครับ
มาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังทำประมงพื้นบ้านกันอยู่ครับ ประมงพื้นบ้านเนี่ย อ่า คือเป็นประมงเรือเล็กชายฝั่ง คือกฎหมายประมงพื้นบ้านเนี่ยมีอยู่แค่สามไมล์ทะเล เราหากินอยู่ชายฝั่ง พอเราเป็นประมงพื้นบ้านครับ
พี่ศรีนวลครับก่อนอื่นเลยคือประมงพื้นบ้านหรือว่าประมงเรือเล็กเนี่ย
ครับ ครับ
ต่างจากประมงปกติยังไงครับ
กฎหมายของประมงจะมีสอง สองอย่างครับพาณิชย์กับพื้นบ้าน
ครับ
พื้นบ้านเราอยู่ตามชายฝั่ง
อ๋อ
แต่พาณิชย์เขาจะออกทำการประมงไกลครับ
คือเรือใหญ่
ครับ เรือใหญ่
เรือใหญ่นี่คือออกไปไกลเลยกลางทะเลกลางมหาสมุทรเลย
ครับผม ครับ ออกเป็นบางทีเป็น สิบ วัน สิบห้า วัน แล้วแต่แล้วแต่ขนาดของลำเรือครับแต่ของเราเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ วางออกเช้าปุ๊บเดี๋ยวเราขึ้นมาขายที่ร้านแบบนี้ครับ สดจากเรือสู่ร้านครับ
อ๋อก็คือมาขายกันบริเวณนี้เลย
อ่านี่แหละ ครับผม นี่แหละเท่าที่เห็นนี่ครับ ขึ้นมาแกะปุ๊บก็มาใส่กะละมังขายกัน
แล้วในฤดูนี้ฤดูฝนแบบนี้ครับ
ครับ
เราประมง
ครับ
ไปจับสัตว์น้ำอะไรบ้างครับ
เอ่อ ของเราในกลุ่มเราเนี่ยจะมีหลากหลายครับ มีหอยหวาน อ่า มีปูม้า มีกุ้งแชบ๊วย
ก็คือลากอวนขึ้นมา
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูที่อวนไหมครับ
โอเคครับ
จะได้ดูวิธีการแกะอวนด้วยว่าที่ประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาแกะกันยังไง
ครับ ครับผมอะ ครับผม แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาแยกไส้แยกขนาดลงกะละมังขายครับ
ดีเลยครับ
ครับผมเชิญครับ
ไป ไปดูกันครับ
ครับผม
พี่ศรีนวลครับแล้วอย่างปกติแบบนี้เนี่ย
ครับ
ชาวประมงกลุ่มประมงเนี่ยออกไปตั้งแต่กี่โมงครับตอนเช้า
ประมาณหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าและกลับเข้ามา
ครับผม ก็เข้ามาประมาณสิบโมงถึงเที่ยงครับเนี่ยเราก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ คือต้องเอาของมาขาย
ก็ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ครับประมาณนั้นครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยได้เยอะไหมครับ
ก็แล้วแต่บางวันก็มีสิบยี่สิบโลครับ ถ้ากงกุ้งกับข้าวก็ประมาณสามสิบโล แต่บางวันก็สองโลก็มีนะ อ่า คือไม่ได้ทุกวัน เพราะช่วง ช่วงฤดูเอ่อกุ้งแชบ๊วยเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนครับ
สามสี่เดือน
อ่าครับ สามสี่ เดือนหมดแล้วเราไปรอปีหน้าอีกปีหนึ่ง
แล้วระหว่างที่ไม่ใช่หน้ากุ้งแชบ๊วยแล้วทำอะไรอ่ะ
ของเรามีหลากหลาย
อ๋อก็คือสมบูรณ์มากมี
ประมงเรามีหลากหลายครับ ครับผม
สัตว์ทะเลทุกชนิดแหละอยู่ที่ฤดูของเขา
ครับ ครับผม แล้ว แล้วแต่ฤดูกาลครับแล้วแต่ฤดูกาลครับ
ครับ อันนี้เป็นอวนกุ้งกุ้งแชบ๊วย
อวนกุ้ง ครับ เดี๋ยวไปดูอวนปู
มุมนั้น อวนปู
ครับผม
ไปดูอวนปูกันครับ
ครับ
อวนปูนะครับไม่ใช่กวนอูม
<laughs>
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ อ่าครับผม
อ่าสวัสดีครับกำลังแกะปูกันอยู่เลย
กำลังแกะปูเลยครับ
ครับพี่ศรีนวลครับและอย่างนี้กลุ่มประมงของเรา
ครับ
ขนาดใหญ่ไหมครับ
มีเรือห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดลำเรือครับ ของสมาชิกในกลุ่ม
เนี่ยผมเห็นปูเนี่ยทั้งตัวผู้ตัวเมียนี่คือขนาดที่เราสามารถจับได้แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ถูกไหมครับนี่คือขนาดขายได้แล้วเป็นปูม้าที่ขายได้
ครับ ครับ
พี่ศรีนวลครับแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราจับขึ้นมาแล้ว
ครับ
เป็นปูไข่
ครับ
ที่แบบมีติดไข่อยู่เราทำยังไงครับ
อ่า เป็นตัวใหญ่เราจะอนุบาล
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
อนุบาลก่อนครับ ให้ ให้เคลียร์ไข่ ให้เคลียร์ไข่ก่อนเพราะว่าไข่สีเหลืองเขาจะไม่เกิดแต่เป็นไข่ดำเนี่ยเกิดครับอันเนี้ยเขาจะคืนสู่ธรรมชาติไปเป็นปูเหล็กปูน้อยให้เราได้จับกินหรือว่าทำประมงในวันข้างหน้าครับผมเป็นวัฏจักรของของเขาอีก
อ๋อก็เป็นวัฏจักรชีวิตของเขา ถ้าจับปูแบบนี้ขึ้นมาได้ก็จะไปอนุบาลก่อน
ครับ ครับผม
อนุบาลยังไงครับ
ให้ให้ให้เราปล่อยลงลงในกระชังสำหรับเออเรามีเรามีที่อนุบาลอยู่
ครับ ครับ
ให้เขาเคลียร์ไข่พอเคลียร์ไข่เสร็จปุ๊บเนี่ยออกจากตัวเขาหมดแล้วเราจะปล่อยลงสู่ธรรมชาติ
อ๋อ
ให้ให้เขาไปเกิดโดยธรรมชาติเองเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะให้พิธีกรครับอ่าพิธีกรรูปหล่อของเราครับแกะปูมาโชว์
ครับ เมื่อกี้แกกุ้งไม่สำเร็จแล้วนะครับจะให้แกปูครับ
อ่าเดี๋ยว ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับลองลองดูลองดูลองดูระวังครับ
มันจะหนีบผมไหมครับ
ไม่เป็นไรครับการันตีครับ
การันตีว่าไม่หนีบ
หนีบครับ <laughs>
<laughs>
นั่นแหละประมาณเออนี่
อ่า
กูด
กูด
<laughs> กู ด
very good
<laughs> กูด
ไม่หนีบนะจ๊ะน้อง
<laughs> ไม่นีบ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 
อันนี้คือตัว
ครับตัวผู้ครับอ่า
ตัวตัวผู้จะมีสีน้ำเงินแซมๆตรงนี้อยู่
ครับผม ครับอ่าเราสังเกตด้านหลังหรือหรือสังเกตสปริงที่ท้องนี่ก็ได้ครับเนี่ยอ่าตัวเมียจะแบบนี้ครับแล้วก็ตัวผู้จะแบบนี้อ่า
อ่า เนี่ยน้ำเงิน นี่นะครับ
สังเกตที่พื้นท้องครับ
ครับ นะครับอันนี้นะครับ
หรือหรือเราจะ
ตัวผู้มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่
ครับครับ
ที่ตรงกว่านะตัวผู้เนาะ
แล้วเราสังเกตอาจจะสังเกตด้านหลังหน่อยก็ได้ครับเนี่ยตัวผู้กับตัวเมียจะจะแตกต่างครับสีจะแตกต่างกันเลย
แล้วเรามาเดินชายหาดกันผมสังเกตเห็นนะครับว่าที่นี่เนี่ยขยะน้อยมาก
ครับ ครับ ครับผม
แทบจะไม่มีเลย
ครับ
เรามีการดูแลกันยังไงบ้างครับ
ในกลุ่มประมงเนี่ยจะช่วยกันทำความสะอาดบางทีมีช่วงคลื่นใหญ่ลมจัดเขาจะนำพาขยะมาฟัง
ครับ
เราก็ต้องคอยเก็บครับคือดูแลความสะอาดชายหาดให้กับเทศบาลมาบตาพุดบ้านเรา
คือยังไงมันก็ต้องมีแหละแต่เรามีการช่วยกัน
ครับผม ช่วยกันเก็บครับ
ในการเก็บ
ครับผม
ในการดูแลรักษาหาดของเรา
ครับ ครับ
แล้วอย่างโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราเห็นในด้านหลังเนี่ย
ครับ ครับ
ในบริเวณนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยเรามีการอยู่ร่วมกันยังไงบ้างครับพี่ศรีนวลครับ
ครับ ครับของมาบตาพุดครับ เออทางภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะดูแลประมงเป็นอย่างดีครับเขาจะเอาใจใส่ดูแลประมงพื้นบ้านของของในในในโซนจังหวัดระยองบ้านเราเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ภาพรวมเขาจะช่วยเหลือดูแล
ครับ
เป็นภาพรวมของจังหวัดเลยมีการสนับสนุนกิจกรรมของประมงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเก็บขยะอะไรที่เมื่อลงชุมชนอะไรประมาณเนี้ยครับดีมากครับเดี๋ยวนี้ดีมากเลย
ครับ ครับ จากเรือสู่ร้านจริงๆคือเรืออยู่ด้านหลังเป็นท่าเรือ
ครับผม ครับ ครับด้านหลังเป็นเรือครับ
แล้วก็แกะ อวนกันอยู่หลังร้านและหน้าร้านคือขายเลย
อยู่ ขายของเลยครับ
มั่นใจได้เลยว่าของสดแน่นอนของใหม่สดทุกวัน
ครับผม ครับ
นี่คือลูกค้าก็มาซื้อแบบสดๆเลย
อ่าอ่า ครับครับผม
คือไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลาง
ไม่ต้องมีคือสดจริงๆ
มั่นใจเลยว่าสดจริง
สดจริงๆครับ
แต่แต่อะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ผมไม่เชื่อครับ
เดี๋ยวต้องลองไปชิมครับว่าสดหรือไม่สดโอเคครับผม
อ่านี่ไง นี่ไงผมรอตรงนี้อยู่เลย ไปชิมครับว่า
ไปชิมครับว่าของสด
สดขนาดไหนครับ อ่านี่ครับคือสดๆจากเรือเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งป
กุ้งปู
หูมึก
หมึก
แล้วก็มาเป็นส้มตำได้ด้วย
อ่าครับผม
คือถ้านักท่องเที่ยวอยากจะมาเนี่ยมีบริการ
ครับ ครับ
ทำแบบนี้ด้วย
ครับ มีถ้าซื้อกุ้งหรือซื้อปูแล้วซื้อสามารถซื้อน้ำจิ้มไปได้เลยครับน้ำจิ้มของเราส่วนใหญ่จะใช้เกลือป่น
ครับ ไม่ใช้น้ำปลาใช้เป็นเกลือแทน
ครับผม ครับใช้เป็นเกลือแทน
โอ
รส้ชาติจะจี๊ดจ๊าดครับ
คือแปลกไม่เหมือนที่ไหนเลย
ไม่ ครับผม ไม่เชื่อลองชิมดูได้ครับลองชิมดูเลยครับ
อ่า ขออนุญาตถอดเฟซชิลด์นะครับ
ครับผมโอเค เขาเขาสดแล้วครับ
สัมผัสแรกเลยคือปอกเปลือกง่ายมากครับ
ครับ อันนี้คือคือคือสดจากเรือเลยครับ
แล้วก็เนื้อ
จากเรือมาที่ร้านเลย สด
นี่
สดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อกี้แกะออกจากอวน
นี่นะครับ ที่หัวนี่คือไข่เขา
ครับผม
นี่นะครับ
ลองชิมก่อนครับชิมก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยจิ้มน้ำจิ้มครับ
หวานเหนียวหนึบ ไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะ
ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องลองชิมน้ำจิ้มของชาวประมงดูครับ
ต้องลองครับ ต้องลองครับเขาเรียกว่าพริกเกลือ
ครับครับ ครับ
ถ้าคนกรุงเทพหรือที่อื่นเนี่ยพริกเกลือนึกว่าจิ้มมะม่วงแต่นี่ไม่ใช่
ครับผม ครับผม
พริกเกลือคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่
ครับผม ของชาวประมง
ที่ใช้เกลือแทน
ครับ น้ำปลาครับผม
น้ำปลา กลมกล่อมอ่ะ
ครับผม
เผ็ดแบบแซมๆขึ้นมาไม่ได้เผ็ดจัดนะเผ็ดเพราะว่าเผ็ดกำลังดีเลย
ครับ ครับ ครับผม ซื้อน้ำจิ้มที่เราทำขายนี่ ไปถึงต้มกุ้งและไม่ต้องตำน้ำจิ้มครับ
ครับ
กินได้เลยครับ
กินได้เลยนะครับอยู่
ครับผมมีลวก มีนึ่งอะไรให้พร้อมเลยครับ สามารถไปนั่งกินตามชายหาดสุชาดาได้เลยครับ
อ่า ก็เก็บบรรยากาศไปได้เลยนะครับ
ครับผม
ของเขาดีทุกอย่างเลย
ครับ
คือวัตถุดิบมันดีอ่ะผมว่าพอเราได้วัตถุดิบดีมาปุ๊บ
ครับ
ทำอะไรก็
อะ อะไรก็ดีหมดโอเค
อร่อยขึ้นใช่ทำอะไรก็อร่อยขึ้นและนี่ครับคือจากเรือสู่ร้านจริงๆแล้วก็มาสู่ปากเราเลย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
มาแถวมาบตาพุดมาแถวหาดสุชาดา
ครับ ครับ
ต้องมาทานอาหารทะเลแบบสดๆที่นี่นะครับที่
ครับ กลุ่มประมงบ้านตากวนเทศบาลเมืองมาบตาพุดบ้านเราหาดสุชาดาครับ
กลุ่มประมง ครับผม ที่เห็นบริเวณตรงหน้าเราเนี่ย
ครับ
แค่น้ำจิ้มจากบริเวณของตลาดนะครับเพราะว่าต่อไปครับเราจะพาไปกินแบบจัดเต็ม
น้ำจิ้มครับ ครับ ครับ จัดเต็มเลยครับ
แบบที่ร้านซีฟู้ดแบบเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาจะมากันเพียบกว่านี้อีก
ครับผมครับ ครับผม
ติดตามช่วงหน้าครับผมไปอร่อยกันต่อที่ร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดกันเลยครับซึ่งเป็นอาหารทะเลบริเวณชายหาดสุชาดาครับจากกลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านตะกวนเราสามารถเดินได้เลยครับระยะทางแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นก็จะถึงร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดครับเจ๊พึ่งซีฟู้ดผมบอกแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแค่น้ำจิ้มครับเราจะมาจัดเต็มซีฟู้ดกันที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลามากันให้หมดเลยครับเมนูเด็ดเมนูดังอลังการงานสร้างขนาดไหนเดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันครับบอกเลยว่าหน้าร้านเขาเนี่ยสดๆเลยครับมีบ่อแบบนี้แสดงว่าต้องมีของสดอยู่ครับ
อ่า
อ่าเจ๊พึ่งครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับเจ๊พึ่งครับ เจ้าของร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดตัวจริงเสียงจริง เจ๊พึ่งครับ ปีที่แล้ว at My Way ทางสายสุขพี่ฟลอยเคยมาที่ร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดรอบหนึ่งแล้ว
ใช่จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่รายการออกไป
ดีนะ ผลตอบรับดีทีเดียว
พี่ฟลอยบอกผมว่าอาหารอร่อยมาก สดมาก
จ้ะ
แล้วก็อลังการมาก คือเจ๊พึ่งจัดให้พี่ฟลอยเต็มเลย
จ้ะ
วันนี้จัดให้ผมกับคุณผู้ชมเต็มเหมือนพี่ฟลอยไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวทำให้
เพราะว่าเพราะว่าผมก็เชื่อพี่ฟอยนะ แต่ว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเองอะอยากมาชิมฝีมือเจ๊พึ่งซีฟู้ดด้วยตัวเอง
จ้ะ ได้
ขอให้เจ๊พึ่งจัดให้ผมแบบเต็มๆเลยนะ
จ้ะ
เมนูแนะนำเด็ดๆของเจ๊พึ่งซีฟู้ดอ่าผมไม่กวนเจ๊พึ่งแล้ว ให้เจ๊พึ่งโอ้โหนี่อะไรครับเนี่ยกุ้งแชบ๊วย
อันนี้กุ้งแชบ๊วยเอาไว้สำหรับทำกุ้งกระเทียม
ตัวใหญ่มาก โอ้ยผมจะได้ทานไหมครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะทำกุ้งกระเทียมให้ แล้วก็
อ่า
อ่าต้มยำกุ้งน้ำข้นหลอนตาล
อืม
แล้วก็ปลากระพงทอดราดน้ำปลา
โอ้ย
แล้วก็ก่อนเนื้อเนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่ อันนี้คือลูกค้ามา
ต้องสั่ง
ใช่
โอเค ถ้าอย่างนั้นผมไม่กวนเจ๊พึ่งแล้ว
จ้ะ
ผมไปรอที่โต๊ะ
ได้
แล้วก็รอรับประทานซีฟู้ดร้านเจ๊พึ่งแบบจัดเต็มกันครับ
ได้ได้
ครับผมโอ้โห เจ๊ครับ นี่เรียกว่าเจ๊ยกทะเลมาไว้บนโต๊ะให้ผมเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
ไม่น้อยหน้าพี่ฟอยเลย
ใช่ใช่
พี่ฟอยบอกอลังการมาก นี่คือยิ่งกว่าอลังการอีก มีอะไรบ้างครับเจ๊ครับ
อันนี้อันนี้ก้อนเลยเนาะปลากระพงทอดราดน้ำปลาเนี่ยขายดีขายดีมาก
ปลากระพงทอดน้ำปลาแบบทั่วไปเนี่ยเราต่างกันยังไงครับ
ใช่ใช่ กรอบนอกนุ่มในอะหนู
เดี๋ยวต้องลองชิมต้องแล้วนู่นครับ
ต้องลอง อันนี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำข้นใส่หลอนตาล
ปกติจะเป็นมะพร้าวมะพร้าวอ่อนแต่เจ๊แบบ
ใช่ ใช่แต่เจ๊วันนี้หอมฟ้า
ใส่ลูกตาล
ใช่ลูกตาลมันจะหอมฟ้า
เดี๋ยวต้องลองชิมเลยดีกว่านะครับผม
จ้ะอ่าเนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่
ก้อนใหญ่มากเจ๊
ก้อนใหญ่ชาวประมงเนี่ย
แถวนี้แหละจากเมื่อกี้พี่ศรีนวลที่เป็นพี่ชายแท้ๆแล้วก็เลยมาที่เจ๊พึ่งนี่คือน้องสาวพี่ศรีนวลนะครับก็เลยได้วัตถุดิบที่แบบดีแล้วก็สดใหม่ทุกวันนอกจากก้อนปูเอาไปผัดผงกะหรี่แล้วก็ยังมีเป็นน้ำพริกด้วยเป็นหลนด้วย
อ๋อใช่ใช่พี่ชายเจ๊ จ้ะ ใช่ ใช่อันนี้หลนหลนก้อนปู
หลน แล้วก็น้ำพริกไข่ปู
แล้วก็น้ำพริกไข่ปู
นี่ก็ก้อนปูเหมือนกันอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ อันนั้นแกงคั่วเนื้อปูก้อนหน่อไม้ดองอันนั้นขายดีอันนั้นก็ขายดี
นี่นะครับโอ้โหนี่นะครับอยากให้ดูนะครับนี่ครับนี่เดี๋ยวต้องลองชิมต้องลองชิมแล้วนั่นคือกั้งนะครับ
กัง
กั้งเป็นยำ
กังกังแก้วกังแก้วยำ
กั้งแก้ว แล้วอันนี้อันนี้คือกุ้งแชบ๊วยที่เจ๊แกะเมื่อสักครู่นี้
กุ้ง ใช่ใช่อันนี้ทอดกระเทียม
แล้วอย่างสุดท้ายครับที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเจ้าตัวนี้จ้อปูผมไม่เคยเห็นจ้อปูที่ใหญ่ขนาดนี้นี่ครับใหญ่กว่าช้อนอ่ะคือมันใหญ่กว่าช้อนตักมาแล้วก็เกรงว่าคืนไปจะไม่ดีครับก็ไว้ที่จานเรานี่แหละใช่ไหมครับเจ๊ครับเราห้ามตักคืนใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขออนุญาตถอดเฟซชิลด์ครับผมนี่ขออนุญาตนะครับเจ๊ผมขอเริ่มจากจ้อปูเลย
จ้ะ
ไหนๆตักมาแล้วนะครับนี่ ปูเป็นปูอ่ะแล้วก็แน่นอร่อยกำลังดีรสชาติดีมากๆเมนูต่อไปกินอะไรดีครับ
อันนี้ปลากระพง
อืม
อันนี้ก็ขายดี น้ำยำ
กรอบเนื้อแน่นรสชาติดีมากไม่เค็มเกิน หวานกำลังดีเมื่อกี้นี้ผมทานกุ้งแชบ๊วยของพี่ชายเจละอันนี้ใหญ่กว่าของพี่ชายอีกนะครับไซส์พิเศษมาก
ใช่
ตัวใหญ่จริงๆครับ นี่ครับเราเห็นไหมครับว่าข้างหลังนะครับคนก็เริ่มเข้ามากันเรื่อยๆเลยต้องบอกว่าตอนนี้ย้ำกันอีกทีนะครับว่าระยองเปิดให้เที่ยวแล้ว
จ้ะ ใช่
แล้วร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดนะครับก็มีมาตรการปลอดจากโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับทั้งเจลล้างมือเอ่ยหรือว่ามีการวัดอุณหภูมิปกติเลย
ใช่ ปกติเลย
คือทำเป็นปกติเลยแล้วเจ๊บอกว่ากินเสร็จปุ๊บแถมแมสด้วย
ปกติเลย เช็คบิล เช็คบิลปุ๊บแถมแมส
เจ๊พึ่งครับ ไปต่อครับผมผมอยากจะชิมต่อแล้วครับ
อันนี้ ก่อนปู
อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน
เนื้อปูก้อนหลน
หลนเนื้อปูก้อนนะครับ
ใช่
นี่ครับ
เนื้อปูก้อนจริงๆกับไข่ปูผสมกัน
นี่ปูก้อนจริงๆโอ้ย
มันจะอร่อย มันจะเข้ากันใช่ไหม
ดีมากครับเจ๊ ตั้งแต่กินมายังบอกไม่ได้เลยนะว่าชอบจานไหนที่สุด เพราะว่ามันอร่อยทุกจานจริงๆอร่อยมาก เจ๊ให้แบบไม่เสียดายปูเลยอ่ะ คือให้ปูเยอะจริงๆอันนี้คืออีกเมนูหนึ่งที่เป็นปูนะครับปูก้อนหน่อไม้นะครับ หน่อไม้กับปูก้อน กลมกล่อมมากครับเจ๊ครับ
จ้ะ
อขอต้มยำลูกตาล มันมีความหวานของลูกตาลแบบเบาๆอยากให้ลองจริงเฮ้ยลูกตาลนี่ดีมากอร่อยทุกเมนูจริงไม่ได้เวอร์ถ้าไม่เชื่อขอให้มาลองครับที่เจ๊พึ่งซีฟู้ดนะครับเจ๊พึ่งครับเปิดทุกวันไหมครับ
ปิดวันจันทร์จ้ะ
ปิดวันจันทร์วันเดียวเปิด
ยกเว้น ถ้าสมมติว่าวันจันทร์เป็นวันสำคัญ ก็จะไปกระเทิบไปปิดวันอังคาร
ยังไงวันนี้ขอบคุณเจ๊พึ่งมากๆครับที่ทำอาหารอร่อยๆมาให้ผมแล้วก็เปิดโลกใหม่แห่งอาหารทะเลกับผมที่มาบตาพุดแห่งนี้ขอบคุณครับเจ๊พึ่งครับ
จ้ะ ครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่าอย่าลืมนะครับตามมาได้นะครับผมขอเติมพลังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับหลังจากอิ่มท้องแล้วครับเรามาเที่ยวกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อการใช้ประโยชน์ทางชีวภาพมาบตาพุดกันต่อครับที่นี่มีทั้งสวนมะม่วงและสวนพุทราบนพื้นทรายครับและจุดหมายของเราก็คือสวนพุทราบ้านคุณปู่อยู่ในชุมชนกรอกยายชาจากร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดให้ใช้ถนนเรียบชายหาดครับแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเนินพระห้าสวนพุทราบ้านคุณปู่จะอยู่ทางซ้ายมือครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับสวนพุทราบ้านคุณปู่ครับที่นี่ครับเขาปลูกพุทรามากว่า เจ็ดสิบ ปีด้วยกันและที่ไม่เหมือนที่ไหนครับคือปลูกบนดินทรายไม่เคยเห็นมาก่อนครับมันปลูกขึ้นด้วยเหรอเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่นฤมลใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ่าพี่นฤมลหรือว่าพี่มนนั่นเองครับ เป็นเจ้าของสวนพุทราบ้านคุณปู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมต้องบ้านคุณปู่ครับ
คุณปู่เป็นคนเริ่มแรก
ที่แปลกไม่เหมือนใครเลยคือ นี่ครับ ปลูกบนดินทราย ปลูกได้ยังไงครับพี่มนครับ
ก็เริ่มแรกอะสมัยก่อนอะเขาจะมีสามรสนะ
ครับ
โบราณอะ
ครับ
ดั้งเดิม แล้วคือว่า ก็แบบว่ามันเหมือนแบบว่า ลูกมันเล็กก็เลยคือเขาเลยไปเสาะหาพันธุ์บอมเบย์ลูกมันใหญ่
อ่า สมัยก่อนตรงนี้นี่คือเขาบอกว่าปลูกพุทรากันหมดเลย
ใช่ปลูกกันแบบเยอะมาก
แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือน้อยมาก
ใช่พันธุ์บอมเบย์ที่นี่ที่เดียวสวนเดียวของมาบตาพุดแล้ว
อ๋อ แล้วทำไมเราถึงยังยังปลูกอยู่ยังคงมันอยู่ครับ
คนแก่ริเริ่ม
ครับ
แล้วไหนก็เป็นสวนสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้คนแบบว่าเออมันยังมีพันธุ์นี้นะบางคนไม่รู้เลยอ่ะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วอ่ะยังมีพันธุ์นี้จะมีสองพันในหนึ่งต้น
ครับ สองพันในต้นเดียว
ใช่
มันเป็นไปได้ยังไงครับ
ต้น เราต่อตาติดกัน
เป็น สองพัน ในต้นเดียว เอางี้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆสวนพุทราคุณปู่กันดีกว่าครับว่าเขาปลูกกันยังไง มียังไงตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พี่มนต์นำผมเข้าไปเลยครับ นี่เราบุกเข้ามาในสวนของพี่มนต์เลยนะครับเอ่อพี่มนต์ครับ
ค่ะ อืม
ผมขอบอกพี่มนต์ก่อนว่าผมไม่เคยเห็นพุทราที่ต้นเป็นแบบนี้เลยครับทำไมต้นมันแบบเหมือนมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิ่งก้านสาขาออกไปแบบเตี้ยๆแล้วก็ยืดๆออกไปทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับพี่มนต์ครับ
เหมือนไซ คือว่าอนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนแก่อะเวลากิ่งเนี่ยถ้าแบบต้นแรกที่เขาทำใหม่ต้นยังสาวอ่ะคนแก่เขาจะไม่ตัดนะเขาจะให้เลี้ยงลำต้นกิ่งให้ใหญ่อะแล้วเขาจะโน้ม
ครับ เนี่ย อ๋อนี่คือถูกโน้มออกไป ก็เลยเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่
แล้วเราดูออกยังไงครับว่าอันนี้พันธุ์อะไรครับ
จะต่างกันที่ใบ สังเกตถ้าแบบบอมเบย์เนี่ยใบเขาจะทรงแหลม อ่าถ้าแบบแอปเปิลเนี่ยใบเขาจะกลม
แล้วเนี่ย
อืม
ดินทรายกับดินปกติเนี่ยครับ มันต่างกันยังไงครับในการปลูกต้นพุทราครับ
อืม มันจะต่างกันที่รสชาติเลยอ่ะผลไม้ดินทรายอ่ะ
ครับ
ทุกอย่างนะที่เนี่ย
ครับ
ของมาบตาพุดอะรับประกันความหวาน
อืม
อืม
แล้วเมื่อกี้นี้ครับพี่มนต์ครับ ผมไปร้านเจ๊พึ่งซีฟู้ดมา เขาบอกว่าเขาใช้ใบกะเพราของพี่มนต์กะเพราเราต่างจากที่อื่นยังไงครับพี่มนต์ครับ
ใช่ เราเป็นจะเป็นกะเพราบ้านที่ว่า มันจะหอม ใบจะไม่ใหญ่เหมือนแบบกะเพราตลาด
อย่างนี้ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาครับ สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ไหมพี่มนต์ครับ
ได้พี่พี่ให้เขาแบบเข้ามาแบบซื้อเก็บเท่าไหร่ซื้อคุณเก็บเท่าไหร่คุณก็ซื้อใช่
อ๋อคือสามารถมาเก็บพุทราจากต้นได้เลย
ใช่อย่างเงี้ย
แล้วต้องมาหน้าไหนครับพี่มนต์ครับ ถ้าเกิดว่าจะมาเก็บพุทราเนี่ย หน้าของเขาคือหน้าไหน
คือว่าของพี่จะทำเริ่มออกกลางสิงหา
แล้วยาวไปกี่เดือนครับ
ยาวไปจนถึงกุมภาถึงต้นมีนา
มีอีกหนึ่งต้น ที่พี่มนต์บอกว่าพิเศษมากอยู่หลังสวน
ใช่พิเศษใช่ไฮไลท์เลย
หลังสวนที่ที่ระยองมีหลังสวนเหมือนกัน ไม่ใช่หลังสวนตรงชิดลมเพลินจิตนะ
มี ไม่ใช่จ้ะ <chuckles> นี่หลังหลังสวนพุทรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หลังสวนพุทราของเรา เดี๋ยวไปดูกันครับ
<laughs> ใช่จ้ะใช่จ้ะตามมาเลยจ้ะ <chuckles>
โอ้โห พี่มนต์ครับ
อืม
นี่คือต้นไฮไลท์ใช่ไหมครับ
ใช่
คือแบบโอ้โห
ไม่มีไม่มีเยื่อ
ไม่มีเยื่อใยเหลือกันแล้วอะอย่างนี้คือไม่มีอะไรเหลือแล้วอะทำไมเขายังอยู่ได้แบบนี้ครับพี่มนต์ครับ
แกน ก็เนี่ยกิ่งที่เขาแตกแตกลงไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะมีรากรากแขนง
อ๋อเหมือนไปเกิดเป็นต้นใหม่
ใช่
แปลกมาก คือจากต้นนั้นนะครับ แล้วยาวมานี่นี่คือต้นเดียวกันนะ มาถึงนี่ถึงโอ้โหยาวโหแผ่ไปนู่นเลยอ่ะ ผมบอกเลยว่านี่พิเศษจริงๆ และอยากจะให้ทุกคนนะครับแฟนรายการนะครับได้มาเห็นนะ
หืม
แล้วยิ่งตอนนี้เราโชคดีมากๆที่พี่มนต์เปิดให้เข้ามาเที่ยวได้ เปิดให้เข้ามาถ่ายรูป มาดูได้มาเช็คอินได้ ก็อยากจะให้ลองมาดูกันครับที่สวนพุทราบ้านคุณปู่แห่งนี้พี่มนต์ครับ
ใช่
มีให้ผมชิมไหมครับ
อ๋อของพี่ยังไม่มีแต่แต่เดี๋ยว
อ้าว ถ้าอย่างนี้
พี่จะพาไปสวนในเครือข่ายของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
มาทั้งทีก็ต้องไป
มาทั้งทีไม่มีให้กินไม่ได้ <laughs> ใช่แล้ว
ชิมหน่อยครับ นี่เหมือนมาไม่ถึง ไปครับไปลองชิมพุทราจากต้นของมาบตาพุดกันครับ
อ่ามาถึงแล้วสวนของพี่เอี่ยมเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปใช่
สวน สวนพี่เอี่ยม เป็นพุทราเหมือนกัน
แต่คนแต่เขาจะมีสายพันธุ์สามรสเยอะกว่า
อ๋อ เน้นสามรส
ใช่
เหลืองๆนี่คือสุกแล้วครับ
ใช่สุกแล้วกินสดๆจากต้น
อืม หวาน
ฮะ
หวานมาก นี่ครับ ผลิตภัณฑ์แปรรูป
แปรรูป
ของพี่เอี่ยม พุทราสวนพี่เอี่ยม อันนี้เอาไปเชื่อมเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ครับ เห็นชัดๆเลยนะครับว่าพุทราแต่ละพันธุ์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ผมไม่ใช่แฟนของพุทรานะ แต่เจอพุทราที่นี่เข้าไป
ลงละ
ติดใจ ถ้าใครที่มาที่ระยองนะครับ อยากจะให้
<clears throat>
นึกถึงมาบตาพุดอ่ะพี่มนต์ครับ
ครับ
ให้พี่มนต์เชิญชวนแฟนๆรายการหน่อยดีกว่า ให้มาเที่ยวกันที่มาบตาพุด
ของเรามีครบวงจรทุกอย่างจะกินจะช็อปจะเที่ยวชายทะเล
อืม
ของทะเลของสดสดสดจากทะเลมีผลไม้สดสดจากสวน
อืม
และเที่ยวจบมีที่พักรีสอร์ท
ครับ
ในกลุ่มของเราพร้อม <chuckles>
วันนี้ขอบคุณพี่มนต์มากๆครับกับพี่เอี่ยมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
แม่ที่มาแนะนำพาเราเดินชมสวนพุทราทั้งสองแห่งนะครับ เยี่ยมยอดมากๆ เปิดมุมมองใหม่ให้ผมจริงๆครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับมีเรื่องจะฝากนิดนึงครับว่านอกจากโควิด สิบเก้า ครับที่เราต้องร่วมมือกันที่จะผ่านพ้นไปให้ได้แล้วครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับนั่นคือการลดปริมาณขยะให้กับโลกใบนี้ครับรวมถึงใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากที่สุดครับเรื่องของภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์ก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่เราไม่ควรมองข้ามเลยครับเราควรเลือกภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับที่ไม่เพิ่มปริมาณขยะให้กับสิ่งแวดล้อมและผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดถึงก็คือไบโอพลาสติกครับหรือว่าพลาสติกชีวภาพนั่นเองเพราะว่าผลิตภัณฑ์พลาสติกชีวภาพเนี่ยสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติครับรวมถึงสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ได้อีกเพราะว่าเขาทำจากพืชครับยกตัวอย่างเช่นแก้วน้ำไบโอพลาสติกครับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำเป็นกระถางต้นไม้ได้ด้วยครับเห็นไหมครับว่าประโยชน์ของไบโอพลาสติกเนี่ยมีมากมายจริงครับอยากให้ทุกคนหันมาใช้ไบโอพลาสติกกันเยอะๆนะครับและผมเชื่อว่าถ้าคนไทยทุกคนครับตระหนักถึงปัญหาและก็ร่วมมือกันไม่ว่าปัญหาจะหนักแค่ไหนปัญหาอะไรบนโลกใบนี้ครับเราจะสามารถก้าวผ่านไปได้ด้วยกันครับนี่แหละครับคือเรื่องราวดีๆในวันนี้ครับในสัปดาห์หน้าเส้นทางแห่งความสุขจะมุ่งตรงไปที่ไหนของจังหวัดระยองติดตามให้ได้ครับใน at My Way ทางสายสุขสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มาถึงคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับมีอยู่ว่าเอกลักษณ์รสชาติหวานกรอบของพุทรามาบตาพุดเพราะปลูกพุทราในพื้นที่ดินชนิดใดครับระหว่างข้อ A ดินทรายหรือข้อ B ดินเหนียวครับพร้อมบอกว่าชอบช่วงไหนของรายการมากที่สุดและเพราะอะไรผู้ที่ตอบคำถามถูกและให้เหตุผลโดนใจทีมงานที่สุดรอลุ้นรับแก้วน้ำเก็บความเย็นจาก GC จำนวนสองรางวัลไปเลยครับสามารถตอบคำถามผ่านทาง Facebook พี ที ที Global Chemical ตั้งแต่ตอนนี้และติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้รับรางวัลในสัปดาห์ต่อไปครับ มาถึงช่วงเฉลยคำถามท้ายรายการและประกาศรายชื่อผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
เพราะสามเณรก็คือเด็ก และเราต่างก็มีความฝัน จะดีแค่ไหนหากเราได้มีโอกาสให้การศึกษา เพื่อเติมเต็มอนาคต ด้วยเมตตาและปัญญาแก่ผู้ด้อยโอกาสอย่างแท้จริง ขอเชิญร่วมทำบุญเพื่อพัฒนาการศึกษาแก่สามเณรที่ด้อยโอกาสของโรงเรียนมงคลวิทยา วัดเขาสาบจังหวัดระยอง ให้ได้เรียนฟรีจนถึงปริญญาตรี ทั้งนี้ทุกๆการบริจาคครบ แปดร้อย บาท สามารถรับกระเป๋าผ้าอัพไซคลิ่งที่ระลึกคอลเลกชันการกุศล GC ร่วมกับปักจิตปักใจจำนวนหนึ่งใบ พร้อมสามารถบริจาคและนำใบเสร็จออนไลน์ไปลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า หรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่ สอง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง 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 โรงเรียนมงคลวิทยา วัดเขาสาบ และแสดงใบเสร็จเพื่อขอรับกระเป๋าที่ Facebook พี ที ที Global Chemical ซี เอส อาร์ GC ขอมอบต้นทุนการผลิตกระเป๋าให้กับโรงเรียนมงคลวิทยา และต้นทุนในการปักผ้าให้กับโครงการปักจิตปักใจ ภายใต้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
พี่พี่พี่มนต์ครับ
จ้ะจ้ะ
ผมไปไม่ได้ครับคือเขาเกี่ยวผมไว้คือเดินเข้ามาในสวนนี่ต้องระวังมากเพราะมีหนาม
มันมันจะต่างกัน
หลบเดี๋ยวโดนเกี่ยว ครับ